อ่าเดี๋ยวคุยกับคุณโสพลกันครับคุณโสพลมาครั้งที่แล้วเราคุยเรื่องของแพ้่อากาศไปมีกฎไลย้อนด้วยแล้วก็มีเรื่องลูกน้องใช้ลูกน้องทํางานหนักด้วยไม่ไม่ไม่อ่ะเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็จากข่าวที่แล้วที่ที่หลังจากที่ผมบิมไปก็ได้ผลดีนะครับตอนนั้นเดี๋ยวช่วยเล่าเนี่ยว่ามีอะไรถึงตอนนั้นที่ที่ผมเป็นก็คือมีกฎไลย,ย้อนมีกฎไลย,ย้อน พ้กามีแพ้กาศแล้วก็มีไหลติดอะไรตรงนั้น่หลังจากที่บีมปุ๊บเนี่ยก็ได้ผลดีอก็เกิดความเชื่อมั่นแล้วอาจารย์ก็ได้กรุณาอธิบายผมก็เอาละต่อไปนี้ชีวิตก็จะต้องเป็นหนุ่มมากขึ้นก็หวังว่าในเมื่อเราบีมแล้วมีภูมิต้านทานพร้อมแล้วเนี่ยอาการที่เราจะเคยเคยเป็นหวัดเคยเจ็บคอบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราต้องไม่เป็นละ ต,ตั้งความหวังไว้ว่าไม่เป็นและต่อไปนี้ในเมื่อเราบาลานซ์อินมูนของเราแล้วเราต้องไม่เป็นหวัดแล้วเราต้องไม่เจ็บคอแล้ว uh huh. ที่ไหนได้พอหลังจากไปไปลายเดือนอพฤษภาอาการเป็นกลับมาอีกเหมือนอันเลยอันนั้นเลยผมก็เริ่มผิดหวัง uh huh. ผิดหวังบีม uh huh. เอ๊มันหรือมันนมันยังไงกันแ uh huh. น,น่ uh huh. หรือมันจะได้แค่กดไหลย้อนแหละ uh huh. นะ,ะเราก็คง ไม,ไม,ไม่ไม่โชคดีขนาดนทุกอ<า>ยา่างอ่าใช่นะครับก็เออก็กลับไปหาหมอกลับไ,ไปหาหมอเพราะว่าอาการรู้สึกจะเป็นมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็กลับไปหาหมอหมอก็ทําแบบเดิมก็คือจ่ายยาฆ่าเชื้อแบบเดิมจ่ายยารักษาอาการแบบเดิม,มจับไปพ่นยาแบบเดิมตอนนั้นผมก็หยุดเลยผมก็ไม่บิมต่อกออ็ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์อาการไม่ดีขึ้นยาหมด ก็ต้องกลับไปหาหมอใหม่หมอท่านใหม่ก็เปลี่ยนยาอเปลี่ยนยาเสร็จเนื่องจากพอมีความรู้เรื่องยาบ้างก็รู้ว่ายากลุ่มที่สองที่หมอให้เนี่ยก็เหมือนกับเมื่อกีเพราะว่าใช้สิทธิประกันสังคมนะครับก็ไม่คิดว่ามันจะได้ผลหรอกไม่คิดว่าจะได้ผลแต่หมอสั่งก็ต้องทำตามนะครับแล้วผมก็ได้ยาหยุดการไอแบบเดิมมาอีกเพราะว่าหมอคงดูประวัติเก่าว่า เหมอคนก่อนทำอย่างไรก็ให้ผมทําอย่างนั้นพอผมทานมาได้สักประมาณสองสามวันผมก็ชักไม่แน่ใจว่าเอ๊ะบิมที่เราว่าอมันมันมันไม่ได้ผลกับเรานะครับแต่พอเราหันกลับมาใช้การรักษาทางทางหลักเนี่ยแบบที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรือเราจะกลับไปทางองกลับไปดูสักทีนะ่ะท้าพิสูจน์อีกรอบนึงคราวนี้ผมก็เลย ทานมันทั้งสองอย่างเลยคือบีมด้วยทานยา,ยาด้วยอาการดีขึ้นดีขึ้นเร,เร็วด้วยครับ mm hmm. คือผมก็คาดว่าเฮ้ยผมต้องไอแบบเดิมไปสักสองสเดือนละแงเลย mm hmm. ปรากฏว่าในช่วงประมาณ5วันให้หลังหรืออะไรเงี้ยอาการเหล่านี้หายรวดเร็วมากถึงไม่ถึงแม้ไม่หายขาดเนี่ยแต่เรารู้สึกได้เลยซึ่งจากประสบการณ์หรือจากความรู้เท่าที่มีเนี่ยเราก็รู้ได้รับได้ว่าตรงๆเลยนะครับ ไม่ใช่ยายจากโรงพยาบาลแน่เชื่อมั่นล้คราวนี้ไม่ใช่แน uh huh. แ่แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับนะครับก็ก็ย้อนกลับมาย้อนกลับมาใช้กลับมาบีมอีกครั้งหนึ่งแล้วอาการเราก็ก็หายไปส <c oughs> งบไป <c oughs> จนเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาครับ <c oughs> เป็นอีกเป็นอีกคราวนี้ผมก็เลยรู้แล้วว่าจากคราวที่แล้วเนี่ยการการการที่เราใช้บีมเนี่ย <c oughs> มัน ช่วยแน่มันให้ผลแน่ถึงแม้เราจะไม่ได้โชคดีเหมือนกับสองท่านที่ที่เมื่อกี้พูดมาคือไม่เป็นวัดตลอดอปีเลยในช่วงต้นที่ผมมีมีอาการติดเชื้อที่หมอว่าเนี่ยตอนหลังหมอก็ให้ให้สตาร์ทด้วยอะม็อกซิซิลินนะครับซึ่งผมก็รู้ว่าไม่หายหรอกอนะฮะแต่ผมก็บีมร่วมไปด้วยพอบีมได้สองสามวันเฮ้ยอาการดีขึ้นคือจากเดิมเนี่ยสองสามเดือน2อสามอาทิตย พอมาตอนนี้เนี่ยพอเป็นเพราะผมรีบกลับไปหาหมอก่อนได้ยามาเหมือนเดิมคราวนี้ผมไม่กินยาหยุดหยุดการไอเลยเพื่อจะทดสอบว่าบิมเนี่ยช่วยได้ไหมช่วยได้จริงไหมนะฮะเพราะอาการเนี่ยถึงแม้เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นเชื้อโรคตัวเดียวกันหรือเป็นอาการอะไรกันแต่สันนิฐานว่าจากสิ่งที่เป็นเหมือนเหมือนกันใช้ใช้ใช้ใชสมมติฐานนี้แล้วกันก็ลองดูผมก็รับประทานอะม็อกซิซิลินเนี่ยไปแค่สองครั้งแล้วก็หยุด คืออันนี้เนี่ยเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับอย่าลองเรียนแบบเอออันนี้ไม่ดีนะฮะอันนี้อันนี้ไม่อันนี้จริงๆแล้วไม่ถูกต้องครับทั้งที่รู้แต่ว่าเนื่องจากเรารู้ว่ามันไม่ช่วยเพราะงั้นเราลองหยุดแล้วบิมต่อเลยอืแล้วก็ใช้ยาควบคุมภูมิแพ้เพียงอย่างเดียวก็คือลอร่าชาดินนะครับซึ่งหมอให้มาเจ็ดเม็ดครับทั้งอาทิตย์ <laughs> ปรากฏว่าครั้งหลังเนี่ยหายอ่า ใช่ไหมฮะก็รู้รู้ว่าโอเคถึงบิมเนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษหรอกครับที่จะกินเข้าไปแล้วเราจะกลายเป็นอมตะกลับไปกลายเป็นเด็กอีกทีหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันก็มีเชื้อโรคมีมลพิษที่จะคอยเข้ามาทําร้ายร่างกายเราใช่ครับเดี๋ยวผมขอขอเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งว่าจากการที่เป็นๆหายหายให้หายเป็นๆมาอยู่อย่างนี้เนี่ยมันมันเกิดจาก สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจากอะไรครับถ้าจะให้เดาเดาได้สองอย่างอย่างแรกคือจากสภาวะแวดล้อมว่าอยู่ในสภาวะแวดล้อม,มที่มีเชื้อหรือเปล่าอยู่<ม>ใกล้คนที่ติดเชื้อหรือไม่มคืออย่างที่อาจารย์พิเชษพูดบ่อยๆว่าบิมช่วยได้แต่อย่าท้าทายคืออย่าไปรับเอาเชื้อเข้า,ขามาอ่าแล้วก็มาลองอ่าแล้วก็มาลองว่าฉันจะเป็นไหมอย่างนี้นะอ่าอีกอันหนึ่งก็คือสภาพร่างกาย ในขณะนั้นว่าทำงานหนักเจอมลภาวะที่จะทำให้ร่างกายมันอ่อนแอหรือระบบภูมิคุ้มกันเพี้ยนไปบ้างหรือไม่น่าจะเป็นสองอย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องกลับไปพิจารณาว่า,าโดยสิ่งแวดล้อมไม่สิ่งแวดล้อมกับการทํางานเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ปาก็เป็นอย่างที่อาจารย์ว่าคือผมก็มักจะคือหลังจากที่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยปิมแล้วก็ไปหมดทุกที่ศูนย์การค้ช่วงคนแออัดยังไง มั่นใจมั่นใจตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วตอนนี้อตอนนี้ก็รู้แล้วว่าก็อย่างที่บอกครับคือว่าไม่ใช่ถึงแม้นไม่ใชเ่เรียกว่าอาหารเสริมหรือสิ่งวิเศษที่จะทําให้เราเนี่ยคือปลอดเลยไม่เจ็บป่วยแต่ก็ช่วยในเรื่องของการส่งเสริม,มสุขภาพนะครับก็ก็เลยย้อนกลับมามั่นใจเหมือนเดิมก็ทุกวันนี้ก็ยังรับประทานอันนี้ซึ่งมันก็จะช่วยโรคอาการอื่นๆด้วยใช่ไหมฮะถูกครับ ก็เลยเชื่ออย่างนั้นกดไลย้อนหายไปอ่อนั้นก็หายไปหวัดก็ดีขึ้นหมายถึงที่ไอที่อ๋อครับครับตรงนี้ก็ค่อยๆไม่ใช่หวัดดีขึ้นคือผมอะดีขึ้นร่างกายดีขึ้นนะฮะแหมถ้าหวัดดีขึ้นก็ดีนะฮะลยนะก็เป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างที่บอกว่าบิมเข้าไปช่วยในเรื่องขององค์รวมของร่างกายนะครับ